สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการที่แบบว่ากรณีแก้วไม่ลงนะคะ แต่ทีนี้ช่างเขาเช็คแล้วนะคะ ว่าตัวเซ็นเซอร์เสียนะคะ เราทำการยังไงก็คือเราเปิดเข้ามาปุ๊บเราหมุนน็อตข้างบนนี้นะคะ2น็อตนะคะ2ตัวแล้วเราอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ3ตัวเราดึงออกมานะคะยกออกมาเสร็จสับปุ๊บนะคะ
อีกตัวนึงอยู่นี่
เรามาดูข้างล่างนี้นะคะมันจะมีน็อตอยู่ข้างในนี้นะคะ2น็อตหมุนเลยค่ะ
หนึ่งสองเห็นนะ
เราหมุนน็อตตัวนี้นะคะ2น็อตอาจจะต้องใช้
ไขควงยาว
เราต้องใช้ไขควงยาวนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะหมุนสะดวกนะคะ เราอาจจะหมุนน็อตออกมา2น็อตตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ
ไม่ต้องขันออกหมดคลายแค่คลาย
ขันแค่แบบว่าคลายๆนะคะ
คลายพอคลายนิดเดียวพอ
คลายนิดเดียวมันก็จะออกแล้วนะคะคลายนิดเดียว
คลายนิดเดียวคลายแล้ว
พอคลายนิดเดียวเสร็จสับปุ๊บนะคะ นี่คือกรณีแก้วไม่ลงนะคะ test แล้วว่าตัวเซ็นเซอร์มีปัญหา ก็คือว่าตัวข้างใน เขาเรียกว่าไอ
แค่นี้ก็หลุดแล้ว
จะปุ๊บแล้วเราก็ถอดตัวนี้ออก
ยกได้ขึ้นมายกขึ้นมาอย่างเงี้ย ยกมาเป็นอย่างเงี้ย
ยกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เพราะมันเป็นหนีบตัวหนีบไว้ในนี้ไม่เฉย
มันแค่หนีบไว้เฉยมันไม่ได้แล้วเราทำตรงดึงนี้ออก
ต้องเอา
เราต้องเอา
อันนี้ไม่ต้องดึงก็ได้อันนี้แค่คลายออก
อ๋อเราคลายตัวนี้ออกมานะคะคลายตัวนี้ออกมาปุ๊บมันก็จะออกเลยนะคะ
คลายออก ไม่ต้องดึงก็ได้
คลายตัวนี้เราก็ดึงออกมา คลายน็อตตรงนี้นิดนึงนะคะคลายตรงนี้นิดนึงเสร็จปุ๊บเราก็ดึงตัวนี้ออกลองดึงออก แล้วก็นี่มันก็จะดึงออกมา เราเอาแก้วออกก่อนนะคะ ดึงออกมาดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ
มาเป็นแบบนี้
แล้วเราก็มาเอาตรงนี้ออกด้วยนะคะ แต่ตรงนี้สายตรงนี้เราอาจจะใช้ครีมปากเป็ดนะคะ
สายนี้ ต้องใช้ครีม ดึงออกมา
หนีบออกมาอย่าดึงสายไฟนะหนีบตรงนี้ออกมา
หนีบก็ดึงออกมาแล้วก็ตัวนี้
ดึงออกมาแล้วก็ดึงตัวนี้ออกอีกทีหนึ่ง
นี่แค่นี้ ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้ว
แค่นี้เองนะคะ
หลุดออกมาแล้ว
มันก็จะหลุดออกมาแล้วเราก็เอาแค่ตรงนี้นะคะ ส่งมาทางบริษัทนะคะ แล้วก็ตอนที่ส่งนะคะ ก็ถ่ายรูปตอนส่งเคอรี่มาให้กับทางแอดมิน2นะคะ เสร็จแล้วก็เขาจะส่งตัวนี้กลับคืนมาให้เรานะคะ โดยที่ว่าส่งส่วนกลับมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเธอเกิดตัวเซ็นเซอร์เสียตรงนี้นะคะ ถอดแค่ง่ายๆเองนะคะ แล้วก็เอาไปประกอบเอง แค่นี้ก็เสร็จสรรพนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ